เจริญพรญาติโยมทุกท่าน อาหารใจยามเช้าวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเดิม วันนี้มานั่งอยู่ที่กุฏิของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติโสพล เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าวาดวัดชัยจุมพลชนะสงคราม วันนี้พูดถึงมงคลข้อที่ 37 ก็เป็นข้อรองสุดท้าย ในพระบาลีที่ว่าวิรชังเอตมังคลมุตตมัง แปลว่าจิตที่ปราศจากธุลีเป็นมงคลอย่างสูงยิ่ง คำว่าธุลีก็หมายถึงกิเลสอย่างละเอียด เป็นกิเลสที่ไม่สามารถจะมองออกทางพฤติกรรมทางกายแล้วก็ทางวาจาได้ มันเป็นกิเลสที่ละเอียดมากฝังลึกอยู่ในจิตใจของคนเรา จนเรามองดูเหมือนกับไม่มีกิเลส แต่จริงๆแล้วก็คือยังมีกิเลสอยู่ อีกความหมายหนึ่งธุลีนั้นก็หมายถึงขยะ ที่เป็นฝุ่นละออง ฝุ่นละอองนี้บางทีเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น บางทีเราเก็บทำความสะอาดบ้านเราที่เราดูเหมือนบ้านเราสะอาด ดูเหมือนไม่มีขยะ ก็มันไม่มีขยะใหญ่ๆไม่มีใบไม้ไม่มีเศษกระดาษแต่ว่ามันมีฝุ่นละอองอยู่ ทั้งปลิวก็มีทั้งที่ตกลงกับพื้นก็มี ก็แสดงว่ามันยังไม่สะอาด 100% ธุลีท่านก็เลยเปรียบเสมือนกับกิเลสอย่างละเอียด เรามองจากพฤติกรรมทางกายทางวาจาไม่เห็น กิเลสหมายถึง สิ่งที่ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองมี3ระดับเลยนะ มีระดับที่ หยาบ เป็นกิเลสที่มองเห็นได้ ก็คือความโลภความโกรธความหลง คนบางทีมีความโลภเราก็เห็นได้ที่เห็นเขาซื้อหวย เห็นเขาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเห็นเขาพูดปดเห็นเขาดื่มสุรานี่เป็นกิเลสอย่างหยาบที่เรามองเห็นได้ กิเลสอย่างหยาบนั้นก็ ฝึกแก้ด้วยศีลห้า ถ้าเราเป็นคนมีศีลห้านั้นเราก็สามารถยับยั้ง กิเลสเหล่านี้ได้ กิเลสอีกประการหนึ่งก็คือ อย่างกลาง ก็คือกิเลสที่มันคอยขัดขวางการทำความดีของเรา นะในที่นี้ก็คือนิวรณ์นิวรณ์แปลว่าเครื่องกั้นความดีชนิวรณ์ก็เป็นกิเลส นะมี5อย่างหนึ่งก็คือกามฉันทะ ก็คือหลงไหลในกามคุณ5อย่างทั้งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส2ก็คือพยาบาท มีความอาฆาตพยาบาทเครียดแค้นผู้อื่น3ก็คือถีนมิทะก็คือง่วงเหงาหานอนท้อแท้ซึมเศร้า4ก็คืออุทธัจจะกุกุจจะก็คือหงุดหงิดใจรำคาญใจและ5ก็คือวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย จะทำอะไรก็ลังเลสงสัยไม่มั่นใจในการกระทำไม่มั่นใจในการปฏิบัติธรรม นี่ก็ยังเป็นกิเลส แต่เป็นกิเลสอย่างกลาง อันนี้ก็ต้องฝึกปฏิบัติด้วยสมถกรรมฐาน นะฝึกทำจิตใจให้สงบฝึกมีสตินะคอยยับยั้งคอยควบคุมตัวเองอยู่ และกิเลสประการที่3นั้นก็คือกิเลสอย่างละเอียด จัดเป็นประเภทพวกธุลี นะเล็กๆมากจนเรามองไม่เห็น อันนี้ก็คือ พวกอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ทิฏฐิมานะความเห็นผิดความถือตัวถือตน อวิชชาเนี่ยความไม่รู้ นี่คือกิเลสที่ละเอียดมาก คนเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักบวชหรือจะเป็นญาติโยมเราเห็นเขาเป็นคนดี ให้ทานรักษาศีลเราดูเหมือนว่าเขาเป็นคนไม่มีกิเลสนะ บางทีเขายังมีกิเลสอยู่ก็คือกิเลสอย่างละเอียด ก็คือยังมีทิฏฐิยังมีมานะยังมีอุปทานอยู่เหล่านี้ก็คือกิเลสทั้งนั้นเลยทำให้จิตใจเราสกปรก ทำให้จิตใจเราขุ่นมัวได้ ฉะนั้นถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆเนี่ย กิเลสอย่างละเอียดมันก็กลายเป็นอย่างหยาบขึ้นมาได้แล้วก็หยาบขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นได้ก็เหมือนบ้านเราเนี่ย ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเลยนะทิ้งไว้นานๆเนี่ยขึ้นไปเนี่ยโอ้ขยะเต็มเลยนะ เนี่ยจิตใจของเราก็เช่นกัน ถ้าเราทิ้งไว้นานๆนะกิเลสมันก็พอกพูนขึ้นได้ ฉะนั้น เราจึงต้องฝึกปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อขจัดกิเลสเริ่มตั้งแต่กิเลสอย่างหยาบกิเลสปานกลางแล้วก็กิเลสอย่างละเอียด ให้หมดไปจากจิตใจของเรา ถึงขั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์ ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราอาจจะทำกันไม่ได้ แต่ถ้าเราจะทำให้ถึงขั้นเข้าถึงธรรมพยายามเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจฝึกปฏิบัติให้มาก ก็สามารถห่างไกลจากกิเลสได้เข้าถึงความสุขได้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอเจริญพร